โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตร light ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ วันนี้อีกสักวันหนึ่งก็แล้วกันนะ หาอาหารที่ ดูแลสุขภาพ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าอาหารแต่ละภูมิภาคของเราเนี่ยก็มีความโดดเด่น แล้วก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ขอลงใต้ไปหาอาหารใต้ทานเขาบอกว่าอาหารใต้จานนี้เป็นเมนูเด็ด แล้วก็รสแซ่บถ้าภาคใต้เขาจะบอกว่าอะไรนะรอยจังหู้อย่างเงี้ยนะคะ เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็มีสมุนไพรเต็มไปหมดเลยนะคะ จะเป็นเมนูอาหารอะไร วันนี้เราจะมาขอความรู้กันนะคะ จากอาจารย์ธนพรคงชูอาจารย์เปานะคะ ซึ่งอาจารย์เปาเนี่ยเป็นนักการอาหารอยู่ที่ศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาติของโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เปา
สวัสดีค่ะ
วันนี้บอกว่าอยากทานอาหารสุขภาพอีกสักเมนูหนึ่งอาจารย์ก็บอกต้องใต้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ข้าวยำเลยค่ะ สมุนไพรเยอะมาก
เยอะมากเป็นข้าวยำเหรอคะข้าวยำใต้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะข้าวยำน้ำบูดู
น้ำบูดูด้วย โอ้ น้ำบูดูนี่มันจะทำยากไหมคะอาจารย์น้ำบูดูเนี่ย
น้ำบูดูตอนนี้มันมีขายตามท้องตลาดแล้วค่ะแต่
นี่เป็นขวดๆอะเนาะ
ใช่ค่ะ แต่เราต้องเอามาต้ม
คืออีสานเขามีน้ำปลาร้า
ใช่ภาคใต้
ภาคใต้จะเป็นน้ำบูดู
ใช่ค่ะ
ข้างเหนือจะเป็นอะไรถั่วเน่าอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ใช่
เอาล่ะน้ำบูดูของอาจารย์นี่คือมันมาจากอะไรอะคะอาจารย์น้ำบูดูเนี่ย
มาจากไส้ปลาค่ะ ที่เขาหมักทิ้งไว้โดยการผสมของเกลือค่ะ
ก็เหมือนปลาร้าปลาร้าก็ใช้ปลาเอามาหมักเกลือเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่น่าจะประมาณนั้น แต่ อันนี้เอาแต่ไส้ไม่เอาตัวปลาร้าจะมีทั้งตัวไปเลยหมัก
ตัว ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็จะได้มาแบบนี้น้ำหน้าตาก็จะเป็นสีแบบนี
เป็นน้ำบูดู รสชาติก็จะเค็มจากเกลือ
้ เค็มๆใช่ค่ะ
แต่มันยังไม่สุกใช่ไหมอาจารย์
ยังไม่สุกค่ะเราต้องมาต้มแล้วก็ผสมน้ำตาล เนี่ยค่ะผสมน้ำตาลแล้วก็น้ำมะขามเปียกเพื่อจะดบความเค็มผสมน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มาใส่สมุนไพรดับคาวก็มีหอมมีกระเทียมมีใบมะกรูดมีข่ามีตะไคร้
อ๋อหนูนี่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะเอามาใส่ให้เป็นน้ำบูดูเอาไปว่าน้ำบูดูหนึ่งขวดที่เขาทำนี่ก็คือต้องผสมส่วนผสมนี้
อ่า ใช่ค่ะ ใช่มาต้ม ใช่ใช่ค่ะเราต้องมาผสมก่อนเรามาต้มให้สุก
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ใช้เวลาเคี่ยว40นาทีเลยนะคะเคี่ยวไฟอ่อน
ตอนแรกคิดว่า 40วัน
<laughs> เคี่ยว 40นาทีค่ะ
40 นาที 40 นาทีอ๋อไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อ
เพื่อให้น้ำมันงวดแล้วก็รสชาติแบบรสชาติมันจะเข้มข้นมันจะมีความเปรี้ยวหวานเค็มอยู่ในนั้นนะคะ
ว้าวน่าสนใจอ่ะ
ค่ะ
งั้นเราทำน้ำบูดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องของส่วนผสมของข้าวยำแล้วกันนะคะอาจารย์
ได้ ค่ะได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะเราก็ใส่น้ำบูดูลงไปก่อนเลย
ลุยค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ใส่น้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่าปริมาณเท่าไหร่นี่ขึ้นให้หน้าจอนะคะว่าควรจะเท่าไหร่ถึงจะได้รสชาติพอดี
กระเทียมบุ
ทุกอย่างใส่ยังไม่เปิดไฟหมดเลยเหรอคะอาจารย์
ยังค่ะใช่
แล้วก็หอมแดงบุบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ
ใบมะกรูด โหนี่หอมเลยนะคะเนี่ยดับกลิ่นคาวเนาะ
แล้วก็ข่า
แล้วก็ข่า หมดนี่เลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะหมดนี่เลยค่ะ
หมดนี่เลยโอ้โห
<chuckles>
เข้มข้นมากแต่มันเป็นน้ำเหมือนน้ำซอสเข้มข้นถูกไหมอาจารย์ไม่ได้ให้ซดทั้งหม้ออย่างเงี้ยไม่
ใส่แค่นิดเดียวค่ะเวลาคลุกข้าวใส่ทั้งหมดค่ะเปิดไฟเลยนะคะเราก็เคี่ยวกันไปเลยไฟอ่อนๆ
ใส่นิด ค่ะ เอาละ
เราจะเปิดไฟแรงให้เดือดก่อนพอเริ่มเดือดเราก็จะเบาไฟ เคี่ยวต่อไปเลยค่ะ40นาทีตั้งเวลาเลย
อ๋อ อื
เรียบร้อยค่ะใช
แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคน่ไปเรื่อยๆ อ๋อไฟให้เดือดก่อน
ใช่ค่ะแล้วค่อยเบา
แล้วค่อยเบาเป็นไฟอ่อนแล้วไป40นาที
ใช่ ส่วนผสมของข้าวยำ
ค่ะ
นะคะส่วนประกอบของมันก็คือจะมีไข่ต้มค่ะ
ค่ะ ไข่ต้มยางมะตูมด้วยนะเนี่ย
ใช่ถั่วฝักยาวซอย
ค่ะ
กะหล่ำปีม่วงอันนี้มะพร้าวคั่วค่ะ
ค่ะ
ตะไคร้ซอยมะม่วงซอยใบชะพลูค่ะ
ค่ะ
น้ำมะนาวใบมะกรูด
อ๋อต้องมีใบชะพลูด้วยเหรอคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ มีแครอทมีพริกป่นมีส้มโอค่ะอันนี้เป็นกุ้งแห้งป่นค่ะ
แอบบ่นอันนี้
โอเค
คือให้เห็นว่าครบเป็นยังไงแต่ว่าเราสอนวิธีการทำน้ำบูดูไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนี่ก็เครื่องเยอะนะคะอาจารย์
ใช่ ค่ะ เยอะ
สมุนไพรทั้งสิ้น ทั้งปวงเลย
ถ้าที่บ้านเรามีอะไรเราก็สามารถเสริมเข้าไปได้ค่ะทุกอย่างสามารถทานได้หมดกับข้าวยำมันจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มของมันอยู่ในตัวทุกอย่างเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ อ่า ค่ะโอเคระหว่างนี้เราก็รอน้ำบูดูที่จะได้ที่นะคะแล้วก็จะมาจัดจานกัน40นาทีผ่านไปแล้วได้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้นี่เปื่อยยุ่ยแล้วนะเนี่ย
ใช่ เราก็กรองเอาเศษ กากของมันออกนะคะเราก็จะได้น้ำมาอย่างนี้
อืม
หอมมากเลยนะคะ
หอมมากเลยค่ะ เครื่องเครามากมายเรียบร้อยค่ะข้าวยำน้ำบูดูฝีมือของอาจารย์เปาของเรานั่นเองนะคะโอ้โห หน้าตาดี มากมายนะคะ นี่ล่ะค่ะ ข้าวยำน้ำบูดูสุขภาพสุดยอดแน่นอนนะสะอาดปลอดภัยไร้กังวลสุขภาพดี แถมต้องอร่อยแน่ๆเลยน่ารับประทานมากเลยนะคะเอาล่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับอาจารย์เปาธนพรคงชูนะคะนักการอาหารจากศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาติโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนั่นเองขอบคุณมากค่ะอาจารย์เปาค่ะและนี่คือรายการชีวิตชีวาของเราในวันอาทิตย์นี้นะคะสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์เวลาเดิมเช้าๆแบบนี้ข้อมูลข่าวสารดูแลสุขภาพเพียบแน่นอนวันนี้ดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์และอาจารย์เปาลาท่านผู้ชมกันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้า นวัตกรรมบ้านตุ๊กตาของเล่นสอนความเห็นอกเห็นใจ พร้อมเมนูยำเห็ดห้าสหาย ห้ามพลาดนะคะ